เติมพลังใจและดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่ายกับ Saint Mary Podcast. Tune in to Saint Mary Podcast, where we make health simple, human, and full of heart.
วันนี้เรามีเรื่องสำคัญมากๆสำหรับคุณแม่มือใหม่กันนะคะ เพราะว่าเมื่อรู้ว่าตั้งครรภ์แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ่าต้องตรวจอะไรกันบ้าง วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ สูตินรีแพทย์จากโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ คุณหมอกุณลี กลั่งจัตุรัส สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่านที่กำลังฟังอยู่นะคะ
อ่าคุณหมอคะหลังจากที่คุณแม่รู้ว่าตั้งครรภ์แล้ว ควรไปพบแพทย์เมื่อไหร่ดีคะ
ควรมาพบทันทีเลยค่ะ โดยเฉพาะภายใน สิบสอง สัปดาห์แรก หรือที่เราเรียกว่าไตรมาสแรกค่ะ เพราะช่วงนี้มีความสำคัญมากในการประเมินความเสี่ยง และวางแผนการดูแลครรภ์ให้ปลอดภัยค่ะ
แล้วไตรมาสแรกนี้ควรจะตรวจอะไรบ้างคะคุณหมอ
หลักๆเลยนะคะ มีการตรวจหลายอย่างเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เป็นการตรวจอัลตราซาวด์ครั้งแรกค่ะ เพื่อเป็นการประเมินสุขภาพของเด็ก แล้วก็ดูอายุครรภ์ แล้วก็ตรวจดูว่าเป็นครรภ์เดี่ยวหรือว่าครรภ์แฝดค่ะ ต่อมาก็จะมีการตรวจเลือดค่ะ เพื่อดูหมู่เลือด ความเข้มข้นของเลือด การติดเชื้อไวรัสบางชนิด เช่นหัดเยอรมัน เอช ไอ วี ซิฟิลิส ตับอักเสบไวรัสบี และยังมีการตรวจคัดกรองกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมด้วยค่ะ แล้วก็มีการตรวจปัสสาวะนะคะ เพื่อเป็นการเช็คการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ เช็คว่ามีน้ำตาลหรือโปรตีนผิดปกติในปัสสาวะไหมค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายก็จะเป็นการประเมินสุขภาพคุณแม่เองค่ะ และความเสี่ยงของโรคทางพันธุกรรมค่ะ เช่น มีประวัติครอบครัวเป็นทาลัสซีเมีย เป็นเบาหวาน ก็จะมีการตรวจคัดกรองอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยค่ะ
คุณหมอมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมสำหรับคุณแม่มือใหม่บ้างคะ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการฝากครรภ์อย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ ด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงสารอันตรายค่ะ เช่นการดื่มสุรา การสูบบุหรี่ รวมถึงการใช้ยาที่ยังไม่ปรึกษาแพทย์นะคะ และที่โรงพยาบาลเซนต์เมรี่ของเรา มีบริการรับฝากครรภ์โดยทีมแพทย์และพยาบาลที่เชี่ยวชาญค่ะ พร้อมดูแลคุณแม่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันคลอดเลยค่ะ
ขอบคุณคุณหมอกุณลีมากๆเลยนะคะสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ คุณแม่ที่ฟังอยู่ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดหมายฝากครรภ์สามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สุขภาพดีเริ่มต้นที่เซนต์แมรี่สวัสดีค่ะ
ดูแลกายใส่ใจไปกับ Saint Mary Podcast เพราะเรารักท่าน